ครับ
อันใต้มันซุ่มอยู่แล้วนะ
ครับ
ตกมาเท่าใดก็ได้
แม่นครับแม่นเมื่อวานนี้ฝนแห้งอีหลีวานเนี่ยครับเนี่ยเมื่อวานนี้ฝนแห้งอีหลี
บ้านบ่แห้งปานใดนะ
ครับ ไอ้เห็นไอ้บักคอเหลืองอีกอีกบ่บักบักคอเหลืองอ่ะ เห็นอีกอยู่ว่ะซุมื้อเนี่ย
ขอเรื่องขอแหล่เตี้ย
ครับบัก
บอกบ่ทันเห็นอีกอ่ะ
ที่
ปีนี้บ่ทันได้เห็นดอก
เห็นเห็นเห็นครั้งเห็นครั้งสุดท้ายจากปีแล้วครับเนี่ย
ปีกายนี่จ้า
ปีกายนี่
ปีกายเนี่ย
ปีนี้ปีหกหกปีที่แล้วหกห้าปีหกสี่ดีครับ
จ้า ปี
ปี
กายนี่ปีหกห้า
หกห้าอ๋อเห็นปีหกห้า
จ้าเมื่อวานมันทอพี่แล้วน่ะ
เห็น ตี
ต้นชันน่ะ
เห็นอยู่ทงอยู่อยู่เทิงพ้นหรือว่าอยู่หมองหมองไหน
เนี่ยอยู่เทิงพ้นหน่วยตะวันตกน่ะ
อ๋อหน่วยสุดท้ายนะหน่วยที่สามนะอ๋อมันห่างกดจิรีบ่ตัวนี้หรือยังไงเห็น
บ่เห็นหางแต่เห็นแต่อยู่อยู่อยู่ส่วนกลางแล้ว
เห็นส่วนส่วนกลางลำตัว
หางหางหัว
ดิ
จ้า
อ๋อเห็นเห็นเฉพาะส่วนส่วนหัวใหญ่ใหญ่ขนาดดิ
แต่ว่าหัวน่ะบ่เห็นดอกแต่ว่าหากสิเห็นส่วน
ลำตัวตรงกลางๆนะ
กลางเนี่ยจ้า
ใหญ่ขนาดใด
โอ้ยที่แล้วน่ะ
ดิ
แค่นั้น
อ๋อครับครับครับใหญ่ใหญ่สันใหญ่
เขาเขาย่านตายนะ
ฮะโอ้บ่ต้องไปยุ่งเขาเด้อเขาหลบหลีกเลี่ยงอย่างเดียวครับนะครับอ๋อหลบ
ย่านเนาะ ขึ้นไปเห็นสามเที่ยปีกายเนี่ย
ดิ
เพิ่นว่าแห้งลอกคาดตัวทะเลแห้งตัวใหญ่ไว้ซั่น
แม่นตัวเดียวกันที่เพิ่นว่าบ่เนี่ยว่าตัวใหญ่ๆนั่นว่ามันมันตัวเดียวกันบ่
ย่านแม่นจ้าย่านแม่นอันเดียวกันอยู่
ติ อ๋อเจอเจอช่วงหน้าฝนบ่เหรอ
อุ้ยช่วงเขาเฮ็ดนานี่น่ะเขาพอส่ำใดเนาะปีกายนี่
ติเขาประมาณหนึ่งเดือนติสูบน้ำหาดหรือว่าใส่
บ่ทันบ่ทันเพียงหัวเข้าดอกเขาอะ
ใส่อ๋อข้าวเขียวพอดีตอนเนี้ย
จ้าจ้าแม่น
ช่วงข้าวเขียวนะ
แม่น
อ๋อช่วงช่วงข้าวเขียวครับโอ้ช่วงข้าวเขียวแสดงว่าเพิ่นไอ้เขาหลบอยู่อยู่นี่อะเนาะมันจะเป็นเป็นโพรงเป็นโพนอยู่นี่เนาะ
ที่อยู่นี่ล่ะ จ้าแม่น
มันมีหม่องอยู่ด้วยครับเนี่ยในแถวเนี่ยแถวนี้ก็จะเป็นป่าจะเป็นทาง
อันพ้นนั่นน่ะบ่กล้าขึ้นไปปานใดดอกเพิ่นย้าน
เป็นทางเที่ยวเขาระวังเด้อครับหลบหลบหลีกเลี่ยงครับมาเบิ่งดีๆนะครับอ๋อนะครับ
จังว่าอยากให้เพิ่นเอาพ้นนั่นออกให้อยู่ซั่นน่ะ
เออครับครับ
มันเป็นตื้นๆจ้า
เป็นตื่นๆตาตกใจเนาะนี่ พอย่างไปก็ทรงย่านๆอยู่เด้เนี่ยมองหันน่ะว่าจำเป็นน่ะก็ที่ว่าย่างข้ามพ้นนี่หรอกครับเนี่ยย่างไปทางพุ่นน่ะนะครับ
อันคนพ้นเถียงนากับพ้นนั่นกระเดานี่ใครแน่อยู่
เด้อ๋อพ้นต้นมะขาม
เพราะว่าเราบ่ค่อยมาอยู่เป็นงูเห่ากันตานดอกซุมื้อเนี่ย
เด้
จ้าคันอันพุ่นน่ะโอ้ตื่น
ครับงูเห่าก้านก้านตาลนะครับ
จ้า
เอาก้านตาล
แล้วบัดนี้อั่น โพนมันน่ะโอ๊ยย้านดำจนเหลี่ยม
ติโอ้ดำจนเหลี่ยมติครับครับโอ้จงอางตัวนี้มั้งที่เพิ่นเห็นอยู่แถวๆเนี่ยครับเห็นอยู่ผม
จ้าแม่น แม่นแม่นแม่น
ครับจงอางตัวนี้ครับ
มันสิเที่ยวไปน่ะ
เอ๊ะแต่ก่อนพวกน้าเสียมเพิ่นมาน้าเสียมมามาหางอะมาหางนกหรือมาจังไดที่ว่าเจอปีนั้นน่ะ
มามากางตรงเต็นท์จ้า
มากลางตรงเต้น
แม่น
อ๋อเพิ่นไอ้อาเสียมก็มาพ้ออยู่นี่
จ้าอยู่เถียงนา
อยู่อยู่เถียงนาเลย
แม่น
กู้ตรงเต้นกลับเลยเด้อ
<laughs> มื้อรุ่นมากูกูต้องเต้นนี่เลยซั่น <laughs> เพิ่นเว้าให้ฟัง
จะบ่เอาเลยเด้อ ตีเอานี่ขนาดเพิ่นเป็น ขนาดเพิ่นว่าเพิ่นเป็นพรานอยู่กับป่าอยู่กับดงหมาเพิ่นยังย้านเนาะ
จ้า
เออแปลกเนาะอ๋อ
มันยาวหลายซั่นแล้วว่าตัวบักใหญ่ซั่น
ติเนี่ยมันช่วงที่น้าเสียมมาพ้อเนี่ยมันก็เป็นเรื่องเกือบสิบปีแล้วเด้อ
แม่นจ้าหลายปีแล้ว
เนาะ เรื่องเกือบสิบปีแล้ว
แต่ว่าตราบใดที่มีคนอยู่น่ะมันก็ต้องมีล่ะอยู่หม้องใดหม้องหนึ่ง
เนาะนี่ครับนี่นี่เคยเคยย่างเบิ่งตอนช่วงที่เฮ็ดนาปังติหรือช่วงใดฮึเคยย่างเบิ่งโอ้มันเป็นโพรงตัวเนี่ยซั่นดอก
จ้าๆ
อ๋อก็เลยคิด
ย่างมาเบิ่งมานะช่วงนาปังล่ะ
ครับมาเบิ่งช่วงนาปังเป็นเป็นโพรงอ๋อสมพองูมันอยู่นี่บ่ได้เนาะ
จ้า
ครับครับอยู่นี่แหละคันได้มาโพสเนี่ยพ้อแท้ๆเนี่ยเอา
แม่น
มันมีหม้องอยู่ครับมันต้องอยู่เป็นเป็นหางมันน่ะอยู่นี่แหละ
จ้ามันมีหลายรูพร้อมนะ
ครับแม่นๆครับเป็นโพรงอยู่ข้างในต้องระมัดระวังครับเนี่ยโอ้จงอางเอาอีกเรื่องนึงได้ยินข่าวว่าอยู่นี่เจ้าที่แฮงบ่เนี่ยแม่นแท้บ่เนี่ยได้ยินข่าวว่ามีมีบ่มีอีหลีติ
ได้ได้ยินว่าจั่งซั้นล่ะ
ติ
แต่สมัยแต่กี้ยายนอนนาแล้วเห็น
ติ
ตั้งแต่กี้อั่นพวกตะลีเฮ็ดอ้ายยายเต่าน่ะ
ครับ
ซุมมันซุมลูกตะลีน่ะ
ครับ
นอนเถียงนาบ่ได้เลย
ติ
นอนนี่คือเอาเอาแหซั้น
อา
กางนอนเพราะว่า
ครับ
โอ้ยแต่ว่าฉันเฮ็ดมาอยู่นี่เป็นยี่สิบสามสิบปีฉันก็บ่เห็นจักเที่ยซั้นเดะ
ติเพิ่นว่าเพิ่นเห็นเป็นเป็นจั่งใดครับที่ว่าเห็นเห็นเห็นเนี่ยเป็นจั่งใด
เอ๊ะจังหวัดพวกทิดออดว่าจังหวัดเห็นคือเป็นควายเป็นอิหยังเป็นจั่งซี้ล่ะ
เป็นรูป ติอ๋อเอาเว้าต่อเดี๋ยว
โอ้นี่ฉันก็บ่รู้จักเนาะ
หมายถึงว่าเป็น
ได้ยินแต่ว่านอนบ่ได้พี่กับน้องนอนบ่ได้พากันเอาอั่นแหกางนอนเอาเนาะ
ติ ติหมายถึงเป็นรูปควาย
แต่ว่าคันยายเต่านั้นเห็นเป็นลูกไฟแดงจึ่งครึ่งอันบักใหญ่
ติ โอ้ตายแล้วเป็น
อยู่แต่กี้เถียงนาตู้สุดอยู่นี่เนาะ
ติ ครับ
เราเห็นน่ะ
ติ
จ้า
เป็นลูกเป็นลูกไฟ
จ้าเป็นลูกไฟ
โอ
แล้วมันก็ลอยขึ้น
้ ติ
ลอยขึ้นแล้วก็วืบลงซั้น
ติโอ้
แต่ว่าฉันอยู่ฉันก็บ่เห็นจักเทื่อฉันไปหาไต่กบไต่เขียดฉันก็บ่เห็นจักเทื่อดอก
ติอ๋อมีเรื่องเล่าถ้าแต่ก่อนคนเฮ็ดนาอยู่นี่นอนบ่ได้แล้วครับเพิ่นว่าเห็นเป็นรูปควายทะย่างอ้อมเถียงนาเนาะจั่งซี้เนาะ
จ้า
ย่างอ้อมเถียงนามากวนนะ
ลองเที่ยเสียงบ้อนซั้นตามตามซั้นนำไร่นาน่ะ
ติ
จักอิหยัง
เสียงเสียงปลาติหึ
โอ้มันมันใหญ่เกินปลาซั้นเพิ่นว่า
ติเสียงเสียงไอ้ดังอยู่ในไร่นา
จ้า
อ๋อสิเป็นสิแม่นเสียงปลาก็ใหญ่เกินปลาแม่นบ่
แม่นจ้ะ
โอ้เรื่องนี้สิสิเว้าให้ฟังมื้อหนึ่งมานอนนานี่เว้าให้ฟังตรงๆเลยสูบน้ำใส่ ใส่นาน่ะ ใส่ข้าวเอาไว้แล้วก็ รอรถมาปั่นน้ำมันก็บ่ไหล แต่ปลามันคือบ่อนในนาคือบ่อนใหญ่แท้ซั่นเด้ จน จนตื่นน่ะ
อยู่หม้องไหนจ๊ะ
อยู่ข้างเถียงนาเลย
เห็นบ่ <laughs>
ครับนี่บอกว่าฟังตรงเลยนี่ก็คือมองเป็นเรื่องธรรมชาติว่าเอ๊ะปลาหยังเอ้า
แสดงว่าอันในตาสิพ้อยคืออันพวกที่ออดพ้อนนั่น
ติ
แม่น
คือมันคล้ายๆปลาบ่อนปลาคอใหญ่บ่อนอยู่ในหนองนา บ่อนแห้งๆนะจนเฮารู้ว่าอู้ปลาหยังวะเอ้า
คันลุกขึ้นเบิ่งก็บ่เห็น
น้ำ เฮาสูบน้ำใส่ให้นาคือแบบ น้ำบ่หลายนะปลายังจะขึ้นมาใหญ่มันนั่นนะ
จ้ะ
อยู่ในอยู่ในหนองเฮาก็สูบขอดขึ้น เบิดแล้วนะ เออเฮาก็แปลกใจคืออันนี้มองเป็นเรื่องแปลกซื่อบ่ได้มองเป็นตกใจดอก
จ้ะ
นะ
แต่ว่าฉันเฮ็ดมายี่สิบสามสิบปีฉันก็บ่เคยเห็นดอก
อ๋อนี่ ติ อ๋อยินข่าวว่า เนี่ยท่านว่าโตนต้น สะเดาท่านได้ยินข่าวมาไม่แม่นบ่เนาะต้องมาถาม เจ้าของนาเพิ่นนะเออเคยพ้อบ่เออคล้ายๆว่าคนโตนจากต้นไม้ลงมาลุมดังตุ๊บๆสินะหากเหลียวไปบ่เห็นหยังสินะครับเพิ่นเห็นจังซี่เพิ่นก็เห็นเห็นหลายอยู่ ท่านเห็นหลายอยู่อ๋อหนึ่งก็คือ คนที่นาคนเก่าเนี่ยเพิ่นมานอนแล้วเพิ่นว่ามีหยังมากวนเพิ่นเนาะ
จ้าแต่กี้อยู่หม้องนี้อยู่ไร่นี่มันมีโพนต้นตาลเด้
ติ
แม่น
ครับ อ๋อแต่ว่าเว้าให้ฟังอีกเรื่องหนึ่งก็คือเคยฟังพวก อ่า ยายหงาตางานเว้าเรื่อง เว้าเรื่องผีหลอกควายให้ฟังอยู่
เห็นบ่
ครับอยู่อยู่
แสดงว่าสิมีคือกัน
เถียงนาเพิ่นนี่แหละครับยายหงาตางานเว้าให้ฟังเรื่องแต่ก่อนเป็นเถียงนาเก่าแล้วก็มีกอไผ่ใหญ่อยู่หั่นน่ะเท่ง
จ้าจ้าจ้าแม่น
เว้าตรงๆเลยคือผู้ใดที่ว่ามีมีเส้นเนี่ย นี่อันนี้ย่างย่างย่างเข้าไปเบิ่งเถียงนาสมัยสมัยเก่าหั่นน่ะโอ้ย่างเข้าไปขนขึ้นลุกว่าครับนี่ก็เลยบอกตรงๆเลยว่ามันอยู่นี่มีผีหลอกแท้นะ
เถียงนาเก่าที่มีโพนต้นบักม่วง
ครับนั่นละที่ว่ามันอยู่ในซ่งเป็นกอไผ่นะ
จ้า
นี่โอ้ขนาดอยู่เถียงนาพุ่นย่างบ่บ่กล้าย่างเข้ามาบันไดเด้อ พอย่างเข้ามาเย็นจ้อยๆเสียงลมพัดวือๆๆแล้วพอไปโอ้
<laughs>
เถียงนาหม้องนี้หม้องบ่ธรรมดาคิดคิดอยู่ในใจดอกโอ้ซั่นดอก
นี่แหละมันสิอยู่นี่แหละห้องตู้สุดห้องตาแหล่แล้วก็ห้องอัน
ติ
ตะวองนี่แหละ
เจ้าที่เจ้าทางอยู่แถวนี้เนาะเออแต่ว่าเรื่องที่ว่า
อยู่เลาะๆนี้
พวกตางาไอ้พวกยายหงาตางานเพิ่นมานอนนาน่ะเพิ่นว่า เป็นรูปควายท่านย่างอ้อมเถียงนาท่านว่าจั่งซี้นะครับ
อ๋อแสดงว่าเป็นคือกัน
เออควายควายนี่ย่างอ้อมเถียงนานะบางทีก็เพิ่นว่า ยามเดือนมืดเดือนเดือนหงายจังซี่ล่ะท่านว่าเหลียวไปเห็นควายกินหญ้าอยู่กลางทุ่งท่าน
อืม
นะครับแนวนี่ก็เป็นเรื่องเล่าจากท้องไร่ท้องนาเฮานะครับเนี่ย อ๋อแต่ยายเพิ่นเห็นเป็นลูกไฟดิครับเนี่ย
จ้าเห็นเป็นลูกไฟ
โอ้เห็นเป็นลูกไฟพี่น้องเอ้ยนี่ครับนี่เป็นเรื่องเล่านะครับผู้เฒ่าผู้แก่ นะครับเพิ่นเห็นมันก็เล่าสู่ให้ลูกหลานฟังหน่อยพี่น้องนะเป็นเรื่องแปลกประหลาดเรื่องหยังไปครับเนี่ยฮะเออเป็นลูกไฟว่าติแต่ว่าเรื่องแบบนี้มันได้ยินมามาหลายแล้วครับว่าเป็นลูกเป็นลูกไฟลอยเนี่ยนะครับนะผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าเป็นผีโพงนั่นผีโพงเพิ่นเพิ่นออกเพิ่นออกมาหากินกบกินเขียดหากินเพิ่นอ่าแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดหยังอันตรายเฮาดอกเนาะนะครับต่างคนก็ต่างอยู่ต่างหากินเนาะนะครับโอ้เนี่ยมาเบิ่งไร่เบิ่งนานี่หว่านแห้งไว้ครับนี่มันก้ำกึ่งหันพอดีสูบน้ำใส่นะสิเฮ็ดหว่านเปียกเถอะแล้วแล้วไอ้นาข้างเคียงครับพี่น้องเฮานี่ก็หว่านแห้งที่น่ะพี่น้องมันก็เลยกลายเป็นว่าน้ำมันมาหลายโพดแล้วก็ฝนก็ตกมาตื้มอีกทีนี่นะครับนะครับพี่น้องคือการหว่านแห้งนี่มันก็นะครับมีปัญหาคือเรื่องความชื้นนี่แหละครับเนี่ยถ้ามันเปียกหลายก็บ่ดีนั่นบ่ครับนะแต่ว่าไอ้ส่วนที่มันยังบ่ทันเกิดนี่เอ๊ะมันจังได๋ฮะ
แต่ว่าอยู่หม้องนี้น่ะบ่เกิดแล้วหลายจ้ะ
ที่เออนี่หว่านเปียกบางหม่องก็บ่บ่เกิดเดือนครับเพราะว่าน้ำน้ำมันขังถ้าเกิดหว่านเปียกนี่คือนะครับน้ำแช่หลายก็บ่ดีนะ
จ้ะแม่น แม่นจ้ะ
ครับน้ำแช่หลายก็บ่ดีขังหลายก็บ่ดีพี่น้องต้องให้แบบพอจืดๆนะพี่น้องนะครับพอจืดๆ
ถ้าซุมนั้นก็ดีอยู่ มัน มันบ่มีน้ำคือว่าน่ะ
เออน่ะพอดีครับพุ่นทั้งพุ่นพี่น้องนี่เมื่อวานนี่ฝนตกแห้งครับเนี่ยเมื่อวานนี่ฝนตกแห้งไอ้ที่ว่านแห้งไว้ว่านแห้งก็คือเอารถไถผ่านเจ็ดนี่แหละพี่น้องมาล้างหางไว้นะครับตากดินเนี่ยมันแห้งแล้วก็มือสีวานสักดินแห้งแล้วสักอาทิตย์นึงเอารถไอ้ไถรถไถแบบตีดินเนี่ยพี่น้องนะครับมามาตีให้เป็นดินให้ละเอียดแล้วก็ว่านข้าวแห้งลงไปแล้วก็ตีอ่าโรตารี่อีกรอบนึงพี่น้องเนี่ยนะครับเนี่ยนะครับนะครับรอนะครับเหมาะสำหรับที่บางทีเฮาน้ำบ่มีนะน้ำมันบ่พอครับจำเป็นต้องเฮ็ดแห้งก็ต้องเฮ็ดครับเนี่ยแต่ว่าก็รอรอฝนแต่ว่ามันน่ะขึ้นขึ้นบ่ได้ทันใจเฮามันต้องรอฝนรอรอรอฟ้าจักหน่อยครับเนี่ยนะครับสุดท้ายแล้วพูดแล้วครับตอนสามพูดแล้วจังก็ชิแล้วครับน้าดำคือกันน้าบ้านแห้งคือกันครับนะครับน้าหวานน้ำตัวเมื่อนนะครับเนี่ยนะครับน้าหวานน้ำต้มนี่บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับพี่น้องนะครับเอาใจซอยพี่น้องเฮาสุผู้สุคนพี่น้องสิหว่านแบบใดอย่างใดก็แล้วแต่พี่น้องหว่านแห้งก็นะครับให้รอนี่นะรอฟ้ารอฝนพี่น้องนะครับนี่กำลังกำลังขึ้นนะครับกำลังขึ้นกำลังขึ้นพี่น้องนะครับนี่คือโพนพี่น้องเนี่ยมาเยี่ยมชมโพนนะครับนาที่มีโพนอยู่สมุนี่มันบ่ค่อยมีเด้อพี่น้องนี่นะครับเหลืออยู่บ่กี่แปลงแล้วพี่น้องนะครับนา นาแปลงนี้นี่คือ มีโพนอยู่สามหน่วยพี่น้องนะครับ โพนโพนลูกแรกนี่ นะครับ เป็นโพนบักขามพี่น้องนะครับ โพนบักขาม ลูกถัดไปเนี่ยเป็น นะครับ เป็นโพน สะเดาครับพี่น้องนะครับ โพนสะเดา แล้วก็สุดท้ายคุณพี่น้องเนี่ยนะครับนั่นนะเป็น นะครับเพิ่นว่าเป็นโพน นะครับ งูจงอางกันพี่น้องเพราะว่า นะครับ เห็นงูจงอางปรากฏตัวอยู่เทิงโพนพี่น้องนะครับ นะครับ อยู่เทิงโพน นะครับเนี่ยพี่น้อง นะครับนี่โพนต้นมะขาม เถียงนานี่พี่น้องเนี่ยเออนะครับมันก็เป็นเรื่องแปลกพี่น้องนะครับเนี่ยเป็นเรื่องแปลก นะครับเถียงนาเก่าเถียงนาแก่พี่น้องนะครับเนี่ยเพิ่งมาเปลี่ยนเสาพี่น้องแต่ก่อนเป็นเสาไม้นะครับ เพราะว่าฤดูน้ำมากน้ำหลาก เนี่ยพี่น้อง มีเรื่องเล่า เกี่ยวกับนี่แหละพี่น้องเอ้ยนะครับ เรื่อง จังใดดีเรื่อง บ่น่าเชื่อนะพี่น้องนะ นะครับเพิ่นว่าสมัยก่อนคนเฮ็ดนาแปลงนี้ เพิ่นว่ามีหยังมากวนเพิ่นน่ะพี่น้องนะครับ มาในรูปของ ควายซั่นพี่น้องนะครับ ควายนะครับ ควายตัวบักใหญ่ย่างอ้อมเถียงนาซั่นพี่น้องนะครับ นะครับ แล้วก็ คุณยายนะครับ เพิ่นก็มานาเพิ่นซั่นว่ายามมื้อคืนมานอนนาพี่น้องเพิ่นเห็นเป็นลูกไฟพี่น้องเนี่ยนะครับเนี่ยเป็นลูกไฟ นะครับลอยอยู่แถวนี้นะพี่น้องนะครับลอยอยู่แถวนี้พี่น้องนะครับเนี่ย นะครับ แล้วก็ ขึ้นไปนาทางฝั่งพุ่นนะครับ ขึ้นไปนาทางฝั่งพุ่นนะครับ สมัยก่อนที่เพิ่นมาเฮ็ดนาเพิ่นก็ว่า ท่านเห็นเป็นควายท่านพี่น้อง เห็นเห็นเห็นเป็นควายท่านพี่น้อง ย่างอ้อมเถียงนาที่พี่น้องก็เลย นะครับ ก็เลย นะครับ คาดว่าพี่น้องนะครับ อาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางที่เพิ่นอยู่ในแถวนี้แหละพี่น้องนะครับเนี่ยเพิ่นเพิ่นอยู่แถวนี้ครับเนี่ย เพิ่นอยู่แถวนี้พี่น้องเอ้ยนะครับ อาจจะยังอยู่ หรือบ่อยู่ก็ บอกบ่ได้นะพี่น้องนะนะครับ บอกบ่ได้พี่น้องมาเบิ่งนี่โพนลูกที่สองนี่คือโพน ต้นสะเดาพี่น้องนะครับเนี่ยนะครับ แต่โพนต้นที่สามเนี่ยพี่น้องที่ว่าพ่องูจงอางอยู่โพนนี่แหละพี่น้องนะครับ น่าจะเป็น นะครับ งูจงอางเจ้าที่นะครับ งูจงอางหางกุด หรืองูจงอาง ผีก็แล้วแต่พี่น้องที่เพิ่นว่ากันนะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นงูจงอางที่ เป็นตัวขนาดใหญ่นะพี่น้องแล้วก็ นะพี่น้องโพนนี่พี่น้องผมยังบ่กล้าย่างขึ้นเลยพี่น้องโพนนี่ นะครับเป็นตื้นๆนะพี่น้องนะครับเนี่ยโอ้พี่น้องเอ้ยอันตรายนะครับ อันตรายแต่ว่าสังเกตเบิ่งโดยสายตานะครับเคยมาสำรวจเทื่อนึงแล้ว มันจะเป็นโพรงไหมพี่น้อง เป็นโพรงเป็นหูหนู เนี่ยพี่น้องคือ เจ้าของนาเพิ่นก็ย่างมาเบิ่งนาที่แหละพี่น้องขึ้นไปแล้วเห็นนอน นะพี่น้องนอนอยู่เทิงโพนพี่น้องหัวอยู่ทางหนึ่งหางอยู่หนึ่งพี่น้องนะครับเนี่ย คาดว่าไม่ต่ำกว่าสี่เมตรพี่น้องนะครับไม่ต่ำกว่าสี่เมตรนะครับ อายุงูจงอางตัวนี้บ่ต่ำกว่าสิบกว่าปีพี่น้องนะครับอาจจะถึงยี่สิบปีพี่น้องเพราะว่า นะครับ สิบกว่าปีที่แล้วนี่เขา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 เพิ่นมาใส่ ตรงเต้นพี่น้องนะครับ เพิ่นมาใส่ตรงเต้นหานกเพิ่นก็เห็น นะครับแล้วก็ปีที่แล้วนะเจ้าของนาก็เห็นพี่น้องอยู่เทิงพ้นนะพี่น้องนะครับ เพราะฉะนั้นงูจงอางเจ้าที่งูจงอางผีนี่นะครับเนี่ยพี่น้อง อ่านะครับ น่าจะอยู่พ้นนี่แหละพี่น้องนะครับเพราะว่าช่วงฤดูทำนาฤดูฝนนี่ น้ำมากน้ำหลากนี่เพิ่นมีหม่องอยู่ได้พี่น้องนะครับเพิ่นมีหม่องอยู่นะครับเพิ่นก็ต้องหาหม่อง หลบซ่อนพี่น้องเนี่ยนะครับ เราจะมาติดตาม นะครับ นะครับข้อมูลงูจงอางตัวนี้ให้พี่น้องได้รับ ฟังนะพี่น้องเนาะว่าเออมันเป็นจังไดมาจังไดนะครับ อีกอย่างหนึ่งคุยฟังคือโอ้พี่น้องเอ้ยมา มานานะพี่น้องเมื่อวานนี่นะครับ มานาแล้วก็มื้อก่อนนี่ก็เบื่อหนูพี่น้องหนูมันจะลงกินข้าวเด้นะครับเพราะว่าเขาเรานี่เขากำลัง แทงน้องขึ้นมานะครับก็เลยเบื่อหนูปรากฏว่า แมวแมวดำตัวบ่ใหญ่ตายพี่น้องนะครับก็เลยเอาเอาเอาไปฝังไว้ อยู่ริมคลองพุ่นล่ะพี่น้องเออก็เลยแปลกแปลกใจนะครับว่าเออนะครับ แมวมันมากินหนูที่เฮาเบื่อยาบ่หรือพี่น้องหรือมันเป็นจังไดนอนตายอยู่ในไร่นาพี่น้องเออแปลกประหลาดพี่น้องเป็นแมวเป็นแมวดำตัวบ่ใหญ่พี่น้องนะครับ แต่ก็ได้ทำการ นะครับทำการฝังเรียบร้อยแล้วพี่น้องนะครับมามาคุยพี่น้องฟังนะครับ ตรงนี้แหละพี่น้องนี่ที่เขาเห็นนะครับพี่น้องนี่นะครับ งูจงอางนะครับ นะครับที่นับก้าวเบิ้งนะครับสี่เมตรบ่ขาดนะพี่น้องนะครับนี่ นะครับหัวอยู่พุ่น นะครับโอ้ยหัวอยู่ทั้งพี่หางอยู่พี่พี่น้องนะครับนี่เพิ่นมานาแล้วเพิ่นเห็น นะครับ มาเห็นไอ้เขากำลังที่เขาพ้นในพี่น้องนะครับนี่หางอยู่พี่พี่น้อง หัวอยู่ต้น อ่า ต้นกล้วยพี่น้องนะครับเพราะฉะนั้นเฮานับ นับก้าวเบิ้งนะพี่น้องจะนับก้าวพี่น้องนะหนึ่ง สอง สามสี่โอ้พี่น้องสี่เมตร นะครับงูจงอาง งูจงอางยักษ์พี่น้องแห่งลำน้ำพรม นะครับ คาดว่าพี่น้องมัน อาศัยอยู่นี่พี่น้องนะครับอยู่โพ้นลูกนี่แหละพี่น้องแล้วก็เดินทางหากินระหว่าง ลำน้ำพรมพี่น้องนะครับแล้วก็ไปทางป่าทางพุ่นพี่น้องนะครับนี่ ไปทางป่าทางพุ่นนะครับเนี่ย จงอางลำน้ำพรมนะครับ นะครับ สบายดีทุกคนทุกคนนะพี่น้องเนาะมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับนา นาแปลงที่เพิ่นเฮ็ด นะครับนาหว่านน้ำต้มครับเนี่ย นาหว่านน้ำตมนะครับ ถ้าเกิดความชื้นพอเหมาะนะพี่น้องนะครับบ่มากเกินไปนะครับเนี่ยพี่น้องมันเข้าก็ที่เกิดงอกเสียพี่น้องนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าน้ำมันหลายเกินไปพี่น้องนะครับนี่เปียกโพดนะพี่น้องนะครับเมล็ดข้าวก็จะบ่งอกนะพี่น้องนะนะครับก็บ่งอกนะครับก็คาดว่านะครับบางส่วนก็นานก็น่าขี้งอกพี่น้องแต่ว่าตอนนี้เบิ่งมันทรงบางๆนะครับแต่ว่าข้าวนาปีนี่นะครับพี่น้องเวลามันแตกกอนะครับขึ้นมานี่นะพี่น้องเลยนะครับมันดีกว่ากว่ากว่าวันวันทีทีพี่น้องนะครับเพราะฉะนั้นข้าวนาปีนะพี่น้องนะนะครับวันวันบางนิดนึงพี่น้องนะครับประมาณสิบกิโลกรัมต่อไร่นะครับพี่น้องนะครับนะครับข้าวจะแตกกอนะครับรวงข้าวก็จะสมบูรณ์น้ำหนักดีเมล็ดข้าวเต็มพี่น้องนะครับเขาจะมาหว่านหนาๆแบบข้าวนาปังนะครับยี่สิบสามสิบกิโลกรัมต่อไร่นะครับทำให้เมล็ดทำให้ข้าวมันบ่บ่แตกกอเม็ดนะครับเม็ดก็จะลีบรวงก็จะน้อยพี่น้องนะครับเพราะฉะนั้นนะครับทำทำนาปีนะพี่น้องเนาะนะครับหว่านบางนิดนึงพี่น้องนะครับให้ยึดหลักเฮาดำนาแหละพี่น้องนะครับถ้าเกิดเฮานะครับเฮาเฮ็ดนาแบบระบบดำนะพี่น้องผลผลิตต่อไร่นะครับพี่น้องน้ำหนักก็จะดีนะครับพี่น้องจะดีนะครับเพราะว่ารวงข้าวก็จะสมบูรณ์นะครับเม็ดข้าวก็จะเต็มพี่น้องนะครับพอเฮาหว่านทีๆหนาๆสิพี่น้องรวงข้าวก็จะเล็กเมล็ดอ่าเมล็ดก็จะลีบพี่น้องมีมีเม็ดลีบหลายเนื่องจากว่าข้าวไม่สมบูรณ์นะพี่น้องเนาะนะครับพี่น้องก็ลองเบิ่งดูครับว่าสิเฮ็ดนะแบบใดนะครับขอบคุณพี่น้องที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์พี่น้องขอบคุณครับ